ก็พาชม อ่าเขาสารศาสตร์ไตยาหรือว่าเสือกกเชียงรายค่ะอ๋อตรงก็ไม่เคยเห็นนะคะ ที่อันนี้ตรงบ้าน ไตยาใช่ไหมคะไตยา
บ้านตาหยา
เออทำไมบ้าน ลักษณะบ้านเปิ้นก็แปลกๆดีค่ะ
บ้านเขาเอาดิน
<laughs> เอาดินทำเหรอคะ อ๋อ
ข้างในเป็นบล็อกข้างนอกเป็นดิน
เขา เขาเรียกว่าบ้านดิน
บ้านดินค่ะสมัยเดิมก็บ้านดินวัดห้วยค่ะ
บ้านดิน ของบ้านไตยาค่ะ
อันอันเนี้ยเนี่ยแบบ ที่เป็นดินเนี่ยที่ในหูปเนี่ย
หรือบ้านดินค่ะ
บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวไตยา
อ๋อบ้าน
เนี่ยนะที่ลุ่มเนี่ยที่ยัน
ที่อยู่อาศัยของมันอ๋อ
ใบนิ้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
นี่เป็นของไตยาแต้
อ๋อไตยา อันนี้ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยชาวไตยา
เจ้าอันนี้เป็นของแต้เลย
อ๋อค่ะ มันอยู่ที่ไหนเนี่ยป้า
อัน อันนี้มาจากเมืองจีนอันนี้อันนี้อันนี้
ชาวไตยาเนี่ย
นี่
จะได้อย่างมาแปลว่าไตเอลไลน์
มณฑลยูนาน
แอลไลน์นี่
ประเทศจีนอ๋อ
มัน จีนเนี่ย
มันมาจาก
อีซีอ่ะมาจากอีซี
ใช่มันทำไมแปลว่าไตเอลไลน์อ่ะ
แบบว่าผ้าที่ขาดนี่ ผ้าขาดนี่มันเป็นลาย
อ๋อเข้าใจ
ไตซ้ายไตนี่มันจะมีสอง
แต่งตัวสวยอ่ะ
อันนี้หูเนี่ย
เจ้าคนเดียวกันนี่ตอนเป็นสาว
เขาเป็นสาวนะ
อันนี้เป็น เราละได้แปดสิบปลายแล้วเจ้า
ตัวนี้ก็เป็นบ้านของ ขะมุค่ะ ลักษณะบ้านของขะมุก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านของไทยลื้อค่ะ หมู่บ้านไทยลื้อ ตรงนี้เป็น ลักษณะของบ้าน ไตเขินค่ะ ชาติพันธุ์ไตเขิน บ้านภูไทยหรือว่าไทยอีสานค่ะ ลักษณะของบ้านชนชาติพันธุ์ปะลองค่ะ บ้านไตใหญ่ค่ะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นบ้านของไตเรือค่ะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นด้านล่างของบ้านไตเรือค่ะ ก็ป้าเขากำลังจะอะไรทอผ้ามั้งคะ